ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
สันนิบาตสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 พร้อมเลือกตั้งคณะกรรมการสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการแทนกรรมการที่พ้นจากตำแหน่งที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการชั้น 3 ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายไพบูลย์ จิระธานันท์สหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 และนายพรศักดิ์คุณวุฒิมโนธรรมประธานคณะกรรมการดำเนินการสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีต่อสหกรณ์สมาชิกและผู้แทนที่เข้าร่วมประชุมร่วม 48 สหกรณ์จากสหกรณ์ทั้งสิ้นในจังหวัดสมุทรปราการด้วยสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการได้ดำเนินกิจกรรมครบรอบปีบัญชี 2564 ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2563 จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 คณะกรรมการสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการจึงกำหนดให้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 เพื่อรายงานผลการดำเนินงานของสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการในรอบปีบัญชีที่ผ่านมาพร้อมเลือกตั้งกรรมการสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการแทนกรรมการที่พ้นจากตำแหน่งโดยมีระเบียบวาระการประชุมประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบเพื่อรับรองรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2563 เรื่องรายงานกิจกรรมประจำปี 2564 เรื่องรับทราบรายงานผู้ตรวจสอบกิจการสสจ.สป.ประจำปี 2564 เรื่องรายงานรายรับรายจ่ายประจำปี 2564 เรื่องพิจารณาอนุมัติแผนงานและประมาณการรายรับรายจ่ายประจำปี 2565 เรื่องพิจารณาเลือกตั้งคณะกรรมการสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการที่พ้นจากตำแหน่งและพิจารณาเลือกผู้ตรวจกิจการสสจ.สป.ประจำปี 2565 ถึง 2567
ผมยกตัวอย่างนะครับว่า มันเท่าเดิมใช่ไหมครับ มันก็อาจจะกลายเป็นขาดทุน หรือยิ่งรายได้ไม่เป็นไปตามแผน แต่รายจ่ายมันมากกว่าแผน ผมก็เลยทำเสริมเข้าไปในรายงานที่แจกนะครับ ก็คือ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.